สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ Minecraft Pixelmon นะครับในตอนพิเศษครับ ซึ่ง Sensei ได้ขอเอาไว้เนาะ ก็น่าจะเรียกว่านะว่าเป็นเกียรติละกันนะ เป็นเกียรติ ไม่ใช่เกียรติอย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่เกียรติอย่างนั้น อันนี้เขาไม่ใช่เด็กใหม่นะ Sensei เขาเป็นเออแค่มาใหม่เฉยๆไม่ใช่เด็กใหม่ หน้าเก่าจะตายออกมาตั้งหลายตอน สวนเหรอ จริงๆสวนมันก็เออเขาเรียกว่าไงดีอะ มันก็ว่างอะนะ มันก็ว่างจริงๆอะ เอาไงจะเอาโปเกมอนออกมาดีไหม พวกคนที่อยู่ในสวนอะ อ้าว ทำไมอะ Sensei ฮะ งดงามดังราชาเหรอ มันจะทำได้ยังไงกัน เออใช่ไหนว่าจะพาไปเก็บเลเวลไง ฮะ อะไรคือจะทำทั้งสวน แล้วก็จะเก็บเลเวลพวกนี้เนี่ยนะ บ้านใหม่ เฮ้ย บ้านใหม่จะสร้างทำไม ไม่เอา ผมขี้เกียจ รู้ไหมกว่าจะสร้างมันได้ มันใช้หลายนาทีเลยนะ ถึงมันจะแคบไปก็เถอะ อืม มันก็ใช่อะนะ มันก็ใกล้ทะเลทราย โอ้นี่ขนาดตอนคืนยังร้อนเลยเนี่ย นี่ก็กว่ามันจะร้อนลดลงก็ ก็ใช้เวลาอยู่เนี่ย อ้าว เฮ้ย โทษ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  <laughs> เพิ่งเดินมา โทษโทษ โอเค เอ่อ แล้วเอาไงอะ คือจะให้สร้างบ้านใหม่ แล้วก็ สร้างสวนใหม่ด้วยเหรอ มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ Sensei ฮะ ให้ผมทิ้งบ้านเก่าเนี่ยนะ แล้วก็ไปสร้างบ้านใหม่ จะไปสร้างที่ไหน ที่ดีเหรอครับ จะเชื่อดีไหมวะเนี่ย แต่ว่าของอยู่นี่หมดเลยนะ ทั้งบ้านหลังนี้ แล้วก็โกดังเก็บของเนี่ย โอ้โห จริงเหรอเนี่ย โอ้โห มีทั้งเจมมีทั้งอะไรที่ผมต้องย้ายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมกลับมาบ้านทั้งทีเนี่ย มันต้องมีอะไรให้ทำเยอะแยะแบบนี้ด้วยเนี่ย ผมอยากจะไปเก็บเวล แล้วจะพาเวลไง อยากรู้จริงๆ อ่า โอเค โอเค เอาล่ะ งั้น เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลที่ไหน จะสร้างสวนที่ไหน Sensei ฮะ อัปเกรดอะไร อืม หมายถึงอะไร ชุดเหรอ ไม่ต้องใส่ชุดหรอกมั้ง ผมชอบชุดแบบเนี้ย อ้าว หมายถึงอะไรครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเหรอ เดี๋ยวนะ สิ่งอำนวยความสะดวกผมก็มีนะ มีทั้ง pickaxe มีทั้งจอบ มีทั้งขวานอะไรเนี่ย เครื่องมือในตัวหรือเปล่า เนี่ยก็มีอยู่ครบนะ เอ้ย ไม่ครบนี่หว่า อ้าว แล้ว แล้วมันคืออะไรครับ เมกเหรอ เมก เมตากอสใช่ไหม นี่ไงเมก แล้วไงเอาเมกไว้ที่สวน สวนคือมาสองอันเลยวะ อ่าเมกอ่ะ นี่ไงเมก แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเมก <laughs> นี่นายเรียกเซนเซว่าท่านราชาเลยเหรอ สอนระหว่างที่เราไม่อยู่สินะ ฮะโชว์ฝีมืออะไร ฉลาดแค่ไหนเหรอ เออก็ เท่าที่รู้ก็ไม่รู้ว่าฉลาดแค่ไหนนะแต่เหนือกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์อีกอะ นายใช้เวลานานแค่ไหนอะ ซ่าซ่าเหรอคืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มซ่าแล้วอะ เฮ้ย ไอ้ minimap เปลี่ยนไปเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเม็กนายทำได้ไงอะ อ้าวจริงดิ อืมว่าแต่อัปเกรดให้แล้วนี่อัปเกรดเพื่ออะไรครับเนี่ยจริงๆมันก็มอง โปเกมอนครบดีนะแต่ไม่นึกว่าเขาใช้กันมานานแล้วอ่ะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ฮะ อยู่นี่ไม่น่าจะพักหนึ่งมั้งเนี่ยเห็นบอกว่าจะไปเก็บเลเวลแล้วก็สร้างบ้านใหม่ ไม่นานยังไงเซนเซฮะพูดอะไรโอเวอร์อีกแล้วเซนเซ เอาเก็บแล้วเหรออ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณเซนเซนะที่สอนเมคให้อัปเกรดเรื่องแบบเนี้ยว่าแต่เซนเซรู้ได้ไงเนี่ย เออ เหมือนจะเป็นประโยชน์จริงๆ เอาล่ะตอนนี้ยังไงต่อเซนเซ สถานที่ที่เหมาะสมเหรอพูดว่าเซนเซรู้แล้วว่ามันคือที่ไหนอะ เล็งมานานแล้วเหรอ เรเดียนเหรอ เอ่อโปเกมอนเต่าทองป่ะที่เป็นร่างสองนะ โปเกมอนหายากเหรอมันหายากยังไงวะเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ เต่าทองเนี่ยนะ สิ่งสำคัญมันคืออะไรครับ ผงระยิบระยับ มันมันปล่อยออกมาทำไมครับเซนเซ เฮ้ยเซนเซ อย่าเอาเรื่องงมงายมาให้ผมเลยมันจะไปเกี่ยวข้องกับการเก็บเลเวลแล้วก็สร้างบ้านยังไง อืม ผมมันจะภูมิใจได้ไงวะนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ แล้วสรุปมันต้องไปที่ไหนเซนเซ สวนดอกไม้เหรอ นี่ก็มีดอกไม้นะ ต้องเป็นไบโอมเหรอ แล้วต้องเป็นสวนดอกไม้แบบไหนอะ สวนดอกไม้ของน้องบี้เหรออืมต้องเป็นที่เจอน้องบี้นะ เออก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ่ะแต่สวนดอกไม้ทุกๆที่มันก็คือสวนของน้องบี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ตอนนี้นะ สวนน้องบี้เหรอ โอเคอากาศร้อนแล้วว่ะ สวนน้องบี้ มันมีที่ไหนอีกวะ เดี๋ยวหาก่อนแล้วกันจำไม่ได้ว่าสวนน้องบี้อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอ่ะ แต่ก็ต้องลองไปดูอ่ะ อืมเขาอยู่พวกเราอ่ะเขาก็ช่วยมาเยอะนะพูดได้ไม่เต็มปากว่ะ <laughs> ไม่น่าไว้ใจเหมือนกัน ชอบบอกอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ตลอดเลยอ่ะ พลังราชาอะไรวะ ว่าแต่ทำไมต้องเก็บเลเวลที่สวนดอกไม้ด้วยล่ะ หรอ มัน มันทำไมมันต้องเป็นที่นั่นอ่ะที่อื่นไม่ได้เหรอ เนี่ยนะ แต่ว่ามันต้องเป็นร่างสองใช่ไหมแต่ที่มันเป็นร่างแรกอ่ะ หายากจริงๆเหรอ ตรงไหนวะ รู้สึกคุ้นๆอยู่นะ ตรงนี้ผมเอ้ยนี่นี่นี่มันขึ้นว่า Flower Forest อะตรงนี้แหละ นี่เลยนี่เลย นี่เลยเอาล่ะ ใช่ใช่ป่ะ บอกบอกอะไรครับ ไม่โกหกเหรอแล้วเรื่องอะไรเซนเซ ความลับอะไร มันมีเรื่องอะไรต้องตกใจมั้งครับ หืม พี่โตเห็นแล้วเหรอ เฮ้ยความลับแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมเซนเซ โอเคโอเคเห็นว่าอยากจะช่วยอ่ะไม่พูดอะไรแล้วกันนะ ประชาชนในสวนสวนของน้องบี้นะ เออขอโทษทีโทษทีบางอย่างมันก็ไม่เป็นไปตามแผนน่ะแต่เราก็ไม่ลืมหรอกนะแล้วจากนี้ยังไงต่ออ่ะ ทำไมเวลาทำไมอ่ะ กลางคืนเนี่ยนะ ทำไมต้องกลางคืนอ่ะเซนเซ งดงามที่สุดเหรอ ยังไงอ่ะ จริงเหรอ เฮ้ยพลานุภาพเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเซนเซทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋ออะไรเนี่ย What the fuck โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เซนเซ เดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยทำทำไมต้องทำขนาดเนี้ย เพื่อพวกเรางั้นเหรอ อี พี ได้รัวๆเลยอะ เฮ้ย บ้านะ อี พี มันเด้งรัวๆเลยอะ หรือว่านี่คือการพาไปเวลอะ พี่ต่อ พัฒนาร่างต่อเลยเหรอ เฮ้ยจริงดิ ฮิโตมิ นายก็ด้วยเหรอ กลายเป็นกาเวียไปแล้วอ่ะ สุดยอด นี่มันพลังของราชาจริงๆอ่ะ ทุกคนเลเวลพุ่งปีหมดเลยอ่ะยกเว้นนายอ่ะจัมโบ้ นายต้องไปหามูฟรีเลเนอร์คืนนะเนี่ย โหเสียดายโอกาสว่ะ เหมือนมันจะตามหาร่างสองมันอยู่ โหแต่แต่ป่าที่นี่ถูกล้างไว้หมดเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่านี่คือบ้านใหม่อ่ะ โอ้ และเอาบ้านที่เคยเป็นน้องบ้านน้องบี้เนี่ยมาเป็นบ้านของเราอีกทีนึงเหรอ โอ้ถ้าเลือกอากาศดีแล้วก็เชื่อเลยครับอากาศทุกอย่างมันปลอดโปร่งมากๆแถมมีดอกไม้ด้วย มีแอ่งน้ำ มีทุกๆอย่างแต่ว่าไปแล้ว คิดแล้วก็เศร้า <laughs> คิดแล้วก็เศร้าอ่ะ โปเกมอนหลายตัวอย่างเรเดียนจะต้องตายเพราะ Sensei นะ และไอ้ผงระยิบระยับเนี่ยมันมันโผล่มาตอนไหนอะ ตอนที่มันโดนเผาเหรอ ผมไม่เห็นรู้เลยแล้วสรุป เรื่องการสร้างบ้าน มีแผนอะไรอีกไหม อ่ะบอกมา บอกมาเลยทำอะไรต่อ <laughs> มีพักด้วยเหรอ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับตอนพิเศษของ Sensei ครับก็จบลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ครับในครั้งหน้านะครับว่าการสร้างบ้านในฉบับของ Sensei นั้นจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ